เล่
แม่เล่
ท่องไม่ได้หนูจะตี
ดับเครื่องให้หน่อย ปีที่แล้ว เมื่อ 40 ปีที่แล้วความพลัดพรากเกิดขึ้นที่บ้าน ยอด
ห้วยแก้ว
ที่บ้านยอดห้วยแก้ว อำเภอลาดยางนะครับแต่ว่าพอ 40 ปีผ่านไป อำเภอลาดยาว
ลาดยาว
ไอ้รถเลนเนี้ยไม่มีปัญหาหรอกข้ามเลยคนมา
บ้านยอดห้วยแก้วอำเภอลาด บ้านยอดตำบลแม่เลอำเภอแม่วงแม่เลหรือแม่เล่นะ
แม่เล่
แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบ้านยอดห้วยแก้วปัจจุบันนี้อยู่ที่หมู่ 20 อำเภอแม่เล่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงเพราะฉะนั้นเส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปก็คือจุดหมายที่เราจะต้องไปย้อนอดีต ต้องเชื่อมโยงให้ได้ครับว่า ตรงนั้นจะมีจุดเชื่อมโยงให้เราไปหาใครได้บ้าง
เบนซ์ขยับหน่อยรถใหญ่
เออ
ครับ
แม่เล่
แม่เล่
ท่องไม่ได้หนูจะตี
อำเภอแม่เล่เอ้ยตำบลแม่เล่อำเภอแม่วง เพราะฉะนั้นแล้วก็เส้นทางข้างหน้าที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปคือบ้าน
ยอดห้วยแก้ว
ยอดห้วยแก้ว บ้านยอดห้วยแก้วนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางที่เรากำลังมุ่งหน้าไปก็คือบ้านยอดห้วยแก้ว ต้องลุ้นกันว่าปลายทาง เราจะเจอคำตอบยังไงและจะเชื่อมโยงไปหาปลายทางได้หรือไม่ติดตามพร้อมกันครับ <laughs>